เข้าป่าแล้วตอนนี้นะครับ ว่าจั่งใดเนาะ แดดบ่ เออ แดดแฮงบ่ ฮะ แฮงอีหลี เตะตั้งแต่จักโมงนี่ เตะตั้งแต่จักโมงนี่
เตะตั้งแต่บ่ายพู้น
ปอโต เตะตั้งแต่บ่ายพู้น คือหนักแท้พวกเจ้า
เมือเมียบ่จื่อเลยเมือนี่
แม่นนะ โอ้
พี่คนเก่งอยู่
ใช่คนเก่ง นี่นะ ปอ คนเก่งอยู่นอกพี่น้องเอ้ย แต่เก่าคนเก่งอยู่ในเด้ <laughs> จอยเสิร์ฟมานะครับ ตอนนี้ปีดตั้งขึ้นนะครับ ไก่ว่าจั่งใดเนาะ จอยตั้งขึ้นมานะครับ ถีบมานะครับ ตอนนี้ว่าจั่งใด โอ้โห ญาติกันนะครับ ตอนนี้ เออ ห้ามญาติกันนะครับ แตกไปแล้วนะครับ เกมแล้วนะครับ เฮ้ย ไผแตกแล้วก็ออกดิ ชนะก็ออก บ่ได้ ข้อยเข้าติบาดนี้หั่นน่ะ ข้อยก็สามคนหั่นน่ะ เออ เออ ก็ทีมข้อยเข้ามาเบิดน่ะ เอาชนะก็ออกติ ได้เตะแหละ เออ บ่ได้ ได้เตะแหละ
ถยงกัน เถียงกัน เถียงกันก่อน สักชั่วโมงหนึ่ง ที่ได้เกมหนึ่งสองเกม
ฮะ มาแต่ไสอีกหกคน รอด รอด รอด